นาบิลกดนับ 8 ซุปเปอร์เล็ก ตะวันฉายพ่ายน็อกโนอิริศึก ONE 172 สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ นาบิล อานานนะครับ ชูเหนือชั้นไล่ต้อนซุปเปอร์เล็กเก็บชัยชนะขาดลอยนะครับ ในศึก ONE 172 นะครับ แม้เดิมทีไฟต์นี้นะครับจะมีเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยนะครับรุ่นแบนตัมเวทเป็นเดิมพัน แต่ซุปเปอร์เล็กนะครับตกตาชั่งเสียแชมป์ก่อนชกนะครับทำให้สู้กันในกติกามวยไทย 3 ยกแถมนะครับ นาบิลนะครับใช้ความได้เปรียบช่วงชกออกหมัดยับและเตะจากวงนอก ก่อนได้จังหวะปล่อยเข่าและเตะขวาส่งซุปเปอร์เล็กร่วงให้กรรมการนับ8ตั้งแต่ยกแรก ยก 2นะครับยังคุมเกมได้หมดก่อนเดินลุยในยกสุดท้ายนะครับ ปิดจ็อบเอาชนะคะแนนเอกฉันท์ไปแบบขาดลอยนะครับ ส่วนฝั่งด้านตะวันฉายนะครับพลาดแชมป์เฉพาะกาล ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ หลังโดนมาซาอากิ โนอิรินักชกเจ้าถิ่นน็อกในยกที่ 3 นะครับ แม้ช่วงต้นเกมนะครับตะวันฉายจะคุมเกมได้ดี ดักแข้งและถีบสกัด แต่โนอิรินะครับอาศัยจังหวะบวกหมัดซ้ายเต็มหน้า ส่งตะวันฉายร่วงก่อนปิดเกมนะครับ โนอิริคว้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลไปครองนะครับพร้อมได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกกับซุปเปอร์บอนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ยินดีกับผู้ชนะนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ เพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.